โบกมือไปไปมามาลูกพี่ถอยมา เกียว เกียวเจ็ดอี ลูกพี่อ้วนลูกพี่อ้วนกับแจ็คสเปโร่ ถอยนี่ถอยดีนี้ถอยไปไปเอาไปไหนลูกพี่ ว่าแจกตัวด้วย ไป สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องชาว YouTube วันนี้พามาทัวร์จากหน้างานเสตะ หน้างานเจ้าคุณปู่ โอ้ทำไมน้ำมัน หลายแท้หัวหน้า คือบอกเขาไปลงหลุมยังสั้น โชว์พลังความแรงบ่ เจ็ดอี หน้าวิกเตอร์ อ่ะยกล้อมาเลย นี่ พี่ปาบอกใส่หลายๆเลยว่ะ โอ้ โอ้ แก้ว แก้วลูกพี่แก้ว เรื่องน้ำคือขังเต็มอยู่ ดูดิ
เอาตามระดับเนี่ย
แล้วพี่แอนก็ตามแอนตี
แม่นมันมีระดับเนี่ย
เอา ห้าสิบเส้นเสมอเลยมันบ่
เอาจากขึ้นเดือนมาหายเพี้ยน
บ่เสลียนบ่
แม่น เอ็นก็คือเอ็นไป ในความคิดเขาดิแต่ว่าเขาที่ว่างนี่
อืม
ตัวเขาก็บอกว่าบอกว่าเอ็นตามเอ็นมาที่นี่แหละ
เอ็นตามแอนมาเลยตีนั่นน้ำมันขังคือเก่าอยู่หุ่นนะ มันก็
เสียขุดเบิ่งดิมันบ่ได้ข้อหาสิบเลย
ก็บ่ว่าพอห้าสิบมันบ่
แม่น
มันบ่เสียคุณตำรวจ
ถ้าเอาจากถ้าเอาเสมอถนนเขาได้ตั้งกล้องใส่ถนนเลยบ่
แม่น
ยิงมาเดี๋ยวนี้ไม่เฉลี่ยเล่นหมอนี่จะมีเสมอเลย
มันก็เฉลี่ยใส่กันได้แล้วอันอันตัวนี้มันยังต่ำกว่าถนนอยู่เลยนี่
แม่น ตามก็
มันบ่บ่บ่แล้วเด้อต้องใส่อีกแหละ
โครงการกระโดดหินคุกนี่ลง
นะ
ตอนนั้นมันจะเห็นปั๊มที่ที่ปอดที่ดอนมุงวะ
มันจะบ่ได้เห็นคูกดอกมัน
มันได้เอาดินออกพอดีเลย
บ่ได้นั่นมันอันนี้ อ่ะทางเงาด้วยพี่ เอาด้วยพี่ ถ้าได้เครื่องอะไรนี่ โอ้ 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 โอ้โอ้พอพอลูกพี่พอพอโอ้คือแรงใช่ปะ เครื่องเท่าไรพี่คือแรงเลย
เร็วครับ
เครื่องเท่าไรนี่
เดี๋ยวหน่อยหาครับ
ร้อยสิบห้าโอ้แรงแรงแรง
ไม่ครับให้
ฮะ ฮะ คนไทย เอาเลยพี่เลย โอ้ โอ้ เฮ้ย เอาพี่น้องด้วย หมดแล้วมั้งลูกพี่ ร้อยสิบห้านะ เอาไว้ ไม่มีสโลไม่มีอะไรนะพี่น้องเพียวๆเลยเด้อ มีแต่เฟืองเอฟ อ่า ต่อลูกพี่หัวหน้าป้า มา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 ข้าจะคุยอยู่หันมาเออ โอ้ย คุยโทรศัพท์บัดเท่านั้นแหละเจ้าน่ะ แกแรงดิ ขาสั้นๆนี่ เนี่ย เปลี่ยนโทรศัพท์อีกแล้ว เรียกว่าสูงห้าสิบเซนเด้อห้าสิบเซนเสมอแกว่า เออห้าสิบเซนเสมอเลยน้ำมันยังขังอยู่ด้วย อันนี้แต่ก่อนก็เป็นป่าป่าอ้อยเลยเพนเอาออกหมด ต้องใช้จะถมหมด เอาดินใช้แล้วมาถมเสียตะ นี่ เจ้าคุณปู่เด้อตักดิน เจ้า จะมาได้ก็มากซิกมากมากซิกเลี้ยงแล้ว ขนาดป่าเตารถฟอร์ดให้เรา เออ เสียงฟอร์ดแกว่าแกขับห่างขั้นหนึ่งแล้วฟอร์ดแล้วว่า จัดการห่างมาขั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปยามาดินบ่แน่นนี่นะมันจะได้ เนี่ยขนาดเบื้องห้อยรถไฟมันไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไปนี่ มันถมหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละ รับเหมาบดอัดความเด้อ เสียงยังหัวหน้าป่า รับสองตำแหน่งได้แล้วแจกตั๋วพร้อม มันเป็นคิ้วๆเหม็นๆขาดเหม็นๆขาดได้หัวหน้าป่า เหม็นขาดขั้นใดบ่รู้ ไปไกลแท้ ไปดันทางให้เขาเดี๋ยว นี่ที่มุนก็เก่าแล้ว อืม ให้ไปมุมโน้นบ่ เดี๋ยวรอหกล้อมาเด้อ มึงจะว่าเป็นยังพี่น้อง ฮะ มาแล้วโอ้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 เขายิงยังหุ่น ฮะ ไม่ยังไม่ยังหุ่นไม่ยังหุ่น เขายิงยังแกว่า โอ้เด้ พูดข้อกระดาษเลยพี่น้องน้ำมันรถเครื่องบินน้ำมันหัว
โอ้บังไฟยโสแล้วไหม
เครื่องบินน้ำมันหัวแล้ว มันปล่อยหลังมันปล่อยฝนเทียมตี
บ้านไอ้คนสมาเส้นนะ
ฮะ
แล้วมันรวมเคียงมันรวมแล้วมั้ง
เครื่องมันรวมตี
แม่น
เฮ้ยหาบอกไปทัว
กินน้ำมันเคียงกันหน่อย
นี่มันเครื่องเครื่องรวมขวดไหลมันบ่
แม่นกินน้ำมันเคียงแล้ว
โอ้ เขาทำอะไรกันพี่น้องต้องใช้ทำฝนหลวงเด้อแบบนี้ เออ เออ เออพี่พี่ พี่เอาเจ้าเอา เอายังไงทุกคนนะ โอ้ เออแดกเข้าไปเลยพี่ อืม ว้าย โอ้ยเบาเบาเบาลูกพี่เบา หลบหน่อยลูกพี่รถแรงแกว่ะเสียตะขับเองนะคันนี้เด้อ เดี๋ยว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 ให้ลูกน้องออกกันนะ <laughs> มาหามาหาลูกน้องไปเรื่อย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  รถแกแรงจริงเด้อ โอ้ยโอ้ย ไม่แรงนะล้อโตเนาะ โอ้ย โอ้ยขับว่ารถแรงคือดับวะ เหตุมันดับเหตุมันดับ อืม เงื่อน เงื่อน รถเจ้าของเองเนี่ยเอาตัวอยู่ โอ้โห เอาได้สองใบเลยจีไอ้แซงเขาอีกแล้ว แซงเขาอีกแล้วนี่ ล้อใหญ่เลย ไอ้ลูกพี่โดนแซงแล้วเจ้า เอาลูกพี่มาขึ้นได้มาไว้เถอะวะ เห็นปะ ขั้นนี้ขึ้นได้มาไว้เถอะ เนี่ยคนละขั้นเตะ คนละขั้นปะ เอาไปลูกพี่ ไปเลยมันปะ เอาทางลูกพี่ คนล่อไงคนมาฮอดละเที่ยวเที่ยวเสียตา
เจ้าเจ้าเอาเจ้า
มาใส่เอานี่วะ เด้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  อีก เออ พอลูกพี่พอ
แข้งแข้งเหยียบเขา
เหยียบแรงๆหน่อย เครื่องตั้งสองสิบแกป่ะ มันเอาปลาเครื่องมาง่ายนึงเหยียบคอยมันแล้วว่ะ อ่า ต้องใช้จึงสอเพิ่มพูนทรัพย์เด้อ ไปไป อ่า โอ เค แจ๋ว โอ้ยดูรถไปลูกพี่เจ้า เปลี่ยนหน้าไปทางไหน กี่นาทีแล้ว คลิปนี้สิบกว่านาทีแล้วนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหัวหน้าปลาล้มกองให้เสร็จต้องตัดคลิปแล้วเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้มาลงใหม่ๆยังวุ่นวายอยู่ ยังตั้งรักบ้านใด อืม สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ